สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับคนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปไป เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ ติดภารกิจนะครับในการทำงานนะครับ วันนี้นะครับก็ได้นะครับ พาเพื่อนสมาชิกนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทอง นะครับ หอยบ่อนี้นะครับ ผม ได้นะครับทำการนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็ นำหอยนะครับที่ เลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็ คัดสรรออกมานะครับ เพื่อจะเป็น พ่อพันธุ์ต่อไปครับวันนี้รุ่นเหรียญสิบบาทนะครับ ก็จะเห็นเขาเกาะนะครับ บริเวณ ผักที่เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็ ส่วนบางส่วนนะครับ ก็จะคายเศษอาหารออกมานะครับ มาดูมุมนี้นะครับ เป็นหอยนะครับเชอรี่สีทองเหรียญสิบบาทเหมือนกันครับ ก็จะเกาะบริเวณ ผักนะครับ ทำให้นะครับหอยนั้น มีที่ยึดเกาะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ไต่กินเป็นอาหารได้นะครับสำหรับผัก เกษตรน้ำนะครับ ในหลายมุมนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแปรรูปได้ กี่ประเภทนะครับ ผมเคยนะครับทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับที่ บอกให้เพื่อนนะครับสมาชิกที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้หรือนะครับ อยากจะแปรรูปนะครับ เป็นหอยเนื้อหรือเป็นหอยเสียบไม้นะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ขายต่อได้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้เราเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อนะครับ รับประทานเองก่อนนะ ถ้าคนที่ชอบหอยนะครับชอบกินหอยนี่ครับ ก็เลี้ยงไว้เพื่อรับประทานก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอนะครับเรามีนะครับ หอยที่ปริมาณมากๆนะครับ เราลองเสียบไม้ดูนะครับ เสียบไม้ขายดูนะครับ สี่ตัวห้าตัวนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ ลองทำดูนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ถือว่านะครับ หอยที่เราเลี้ยงเองค่อนข้างที่จะหวานนะครับ แล้วก็กรอบนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นทางออกนะครับเป็นเพื่อนสมาชิกที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่วนที่เขาเลี้ยงเลี้ยงเยอะๆนะครับเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ ก็มี นะครับลูกฟาร์มนะครับ ติดต่อ สอบถามเข้าไปนะครับ ซื้อเพื่อขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ไปเป็นตลาดหอยเนื้อเหมือนกันครับ ก็สำหรับเกษตรคิมหันนี้นะครับ ทดลองเลี้ยงมานะครับ ก็เกือบจะจะสองปีนี้นะครับ ถือว่านะครับผลการตอบรับนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ เพื่อนสมาชิกนะครับ สนใจอยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเลี้ยงแล้วไม่ได้ขายนะครับ เราสามารถรับประทานเองได้นะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองนะครับ อันนี้เป็นหอยนะครับที่เขายึดเกาะนะครับ บริเวณ ผักที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นการผ่อนคลายครับรีแลกซ์นะครับ เพื่อ ที่เขาจะผสมพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำรักษาน้ำอุณหภูมิได้นะครับ หอยของเราก็จะสดชื่นนะครับ เวลาถ่ายคลิปออกมานะครับ ก็จะทำให้คลิปเราสวยนะครับ ดึงดูดความสนใจให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ ครับ ก็เพื่อนสมาชิกนะครับที่อยากถามนะครับเข้ามาเกี่ยวกับหอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ ถ้าเรามีคำถามหรือนะครับสงสัยตรงไหนครับ ก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เกษตรคิมหันนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ หรือนะครับ จะเป็นการติดต่อช่องทางอื่นๆนะครับก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับ ที่ใต้ลิงก์เลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เนี่ยครับสำหรับบริเวณนี้นะครับเป็นหอยนะครับ เชอรี่สีทองที่นะครับ เขานะครับ ได้รับอาหารแล้วนะครับ ก็มาย่อยอาหารกันครับ ก็จะเห็นบางตัวนะครับเขานะคายเศษอาหารออกมานะครับ ก็ถือว่าหอยชุดนี้นะครับ เตรียมตัวที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับ ให้สังเกตหอยของท่านนะท่านเลี้ยงท่านเลี้ยงนะครับ หอยที่ร่าเริงนะครับ แล้วก็หอยที่ไต่เก่งนะครับ บริเวณผักนะครับ จะเป็นหอยที่พร้อมที่จะให้ ไข่นะครับ เยอะที่สุดนะครับ ก็ลองสังเกตหอยของท่านดูนะครับ แต่ถ้าเกิดหอยของเรานะครับ ที่เลี้ยงนะครับ คว่ำนะครับ คว่ำหงายคว่ำหงายนะครับ แสดงว่า ไม่อุณหภูมิน้ำก็ หอยก็จะ ตายนะครับ ก็ให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเกษตรคิมหันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ